เชื่อว่าไม่ไม่ควอมกจอกอ่ะเฮียผู้ชายเราเฮียผู้ชายพวกม่จะบอกเลยย e a h e y พวกแอรท็ก okay เชื่อคุฟังก็เราช่วแหวนไ้ no way ชื่อสมายระฟ้า o k a เชื่อวกม่ก็จอกคุณบริษัท no play เชื่อสืได้ดูส่แล h e เชื่อวกคไม่หอส่แลเรา h เชื่อคต๊เด็กร้อง มึงดูเป็นโง่เง่าคู่รักตายสายกี่ชั่มันสิ่งจะดูโง่เท่าคุณอยากจะเล่นกับไฟแต่กูไม่ใช่แมงเม้าสายน้ำเกลือก็ไม่ต้องจอดถึงคราดได้ซะแล้วขบคุณในมึงหน้ารักกันเป็นแค่เพื่อนกับจอร์จอยากเจอ คนก,ก็จอกอะ่ะเฮียกูสายเราเฮียกูสายพวกม่จะมอบเลย y yeah. เอ h h พวกแอตแทโอเคชื่อกูฟังเขาลองช่วยนะแววด้ no way ชื่อมาด okay. ้วยฝาโอเคเชื่พวกแม่ค็จอกกูบริษัทโน play ชือกูสีไดม่นดูใส่เละ h o n o เชือพวกไม่หอสัส่และว่า h o h o no. ชื่กู ho, ho. ตบเด็กร้องให้ว่า h o h o คุณตั้แมจที่คอยสู้กับสับปะรดแหละพี่อยากปกป้องเธอพี่อยากจะได้เจอขอแค่อย่างเดียวกูขอแค่พี่แค่ได้เธอ Trap on the bag c ซอนแบกไงเงินอยู่ในกระเป๋าอันกระชายอยู่แบกแผง Okay that Rap on the beat ซอน beat อ่ะควมพิโคจะคมยิ่งกว่ากระสุนคอนยิงเเห็นพี่ Rap on the beat แต่พวกพี่ Heat on the floor มือมันเด็กฉันต่ำไม่ต้องมาเฟกขึ้นมาโชว์อยู่ต่ำๆไปไม่ต้องกระแดกขึ้นมาโฟล์และแก๊งกูไม่โหดสัตว์คือมีทั้งหายแล้วก็โลอย Yeah มึงนะไม่ต้องทำสงสัยอ่ะที่เมียมึงหายไปไหนอ่ะเมื่อวานมึงอยเออู่ เสียงกูสื่อได้เป็นเดืดใส่เลย how n เชื่อว่ากูมันหอนใส่เลยว่า how how เชื่อกูต๊ะเด็กร้องให้ว่า how how เชื่อวากูใสเป็นเก่เลยว่าครึบป้าวเชื่อกูส่เป็นกาบเอาไว้นาวเชื่อว่ากูมันหอสโซฟานกิงดาวเชื่อกูเลยมันกาบไปแก่นาวป้าวทุกปีมึงดับทุกปีมึงดับเลยน้ำเชื่อกูคิดว่ามึมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวป้าเชื่อว่ากูมันเฟี้ยวว่ากูว่ากูมันเฟี้ยวกว่าเชื่อตอนมึงหลับเม่มึงใหญ่จะเลี้ยวนา